ดาวยกไม่ขึ้นแล้วครับดูดาวยกไม่ขึ้น อุ้ยมุงพังอีกแล้วพี่น้องมุงผมพังอีกแล้วกุ้งฝอยงามครับนี่ พูดนะ เอ๊ เขาตาแล้ว ฝอยนี่ พายเซ่เลยพี่น้องบักหอยนี่ครับให้อีกรอบดีครับกุ้งสวยมากๆเลย นี่ครับพี่น้องครับผม
สำหรับ ใครที่มีหมายเด็ดๆหมายที่มีตัวเยอะๆตาแจ็คพาลุยสวัสดีครับวันนี้ตาแจ็คจะมาพูด ถึงเทคนิคการไล่ระดับก้อนเหยื่อ ให้แมทหรือว่าให้เข้ากับไม้แล้วก็ให้เข้ากับเนื้องานที่เราต้องการที่จะไปดักว่าตาแจ็คมีเทคนิคการวางก้อนเหยื่อยังไง ก่อนที่เราจะเข้าไปดู วิธีหรือเทคนิคของตาแจ็คเรามารู้จักกับเจ้าอุปกรณ์ที่เราใช้ดัก ซึ่งเรียกกันติดปากว่ามุ้งดักกุ้งฝอยหรือว่าดักปลาซิวครับ มุ้งดักกุ้งฝอยจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ สามารถพับเก็บหรือว่ากางพร้อมใช้งาน แบบนี้ครับ ตัว body ของตัวมุ้งจะทำจาก ผ้าไนล่อนตะข่ายเล็กๆอย่างนี้ครับแล้วก็วาง งาอยู่รอบๆตัวแบบนี้ครับ นี่ครับมีตั้งแต่4งา6งา8งา10งา12งา24งา2ชั้นเรียงแบบนี้ก็มีครับทุกคนครับ เลือกใช้กันตามถนัดครับนี่ครับเวลาเราใช้งานเสร็จเราสามารถ พับเก็บด้วยปุ่มลิ้นล็อกตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับสะดวกสบายครับ ทุกวันนี้นะครับตาแจ็คเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนี่ใช้ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันเยอะเลยครับเพราะว่าตาแจ็คเข้าหมายไปเจอโอ้ยสนุกครับเข้าหมายเจอกันที 2-3 คนครับเดี๋ยวตาแจ็คจะบอกเทคนิคที่เกิดจากประสบการณ์ของตาแจ็คดังต่อไปนี้ทุกคนฟังนะครับผม สมมุตินี่เป็นก้อนเหยื่อนะครับทุกคนครับตาแจ็คจะใช้บ่อยที่สุดก็คือการวางไว้ที่ก้นตัวมุ้งหรือ ที่เราเรียกว่าวิธีการดักหรือเทคนิคการดักแบบหน้าดินแบบนี้ครับ การใส่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นผ้าตะข่ายผืนเล็กๆแบบนี้แล้วก็เอาเหยื่อใส่ด้านในได้เลยวิธีการก็แค่ ใช้หนังยางรัดตรงนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ รัดติดกับที่ ตรงก้นมุ้งแบบนี้มันจะเป็นงาทางออกครับนี่อย่างนี้ได้เลยครับทุกคนครับแบบนี้ นี่ครับนี่คือวิธีการดักแบบหน้าดินเราสามารถวางก้อนเหยื่อไว้ติดที่ใต้ ตัวมุ้งได้เลยครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนั่นเองครับ การใส่ก้อนเหยื่อแบบนี้แบบหน้าดินนี้ตาแจ็คจะดักที่ไม้ที่เป็นพื้นน้ำโล่งเท่านั้นนะครับ คือพื้นน้ำที่ไม่มีสิ่งกีดขวางเช่น พวก กอหญ้ากอแหนหรือว่าเศษไม้หรือว่าพวกบัวเน่าอะไรต่างๆนี้ เท่านั้นนะครับห้ามมีพวกนี้เลยเด็ดขาดครับเพราะว่าถ้าเราวางเหยื่อไว้ตรงนี้ถ้าตัวมุ้งลงไม่ถึงพื้นเวลาเหยื่อมันล่อนมันจะล่อนลงด้านล่างอย่างนี้ครับ กุ้งฝอยหรือว่าปลาซิวจะเข้าแทะด้านล่างอย่างเดียวจะไม่หาทางเข้างาแบบนี้ครับ สุดยอดครับนี่เป็นเทคนิคที่ตาแจ็คใช้ประจำเหมาะสำหรับการดักกุ้งฝอยหรือว่าการดักปลาซิวฟังนะครับการดักสำหรับการดักปลาซิวแบบนี้คือหมายจะต้องมีน้ำที่ไม่ลึกเช่นน้ำประมาณเทียม เข่าเราประมาณนี้ครับนี่ดักได้เลยครับแล้วก็พื้นน้ำต้องโล่งอย่างเดียวนะครับ นี่คือวิธีการดักแบบ หน้าดินครับทุกคนครับ ไปดูงานที่ได้จากวิธีการดักแบบหน้าดินกันครับทุกคนครับ
ฝอยงามครับนี่ พูดเลย เอ๊ เข้าตาแล้วว่า บักหอยนี่ พายเซ่เลยพี่น้องบักหอยนี่ครับให้เบิ่งอีกรอบดีครับกุ้งสวยมากๆเลย นี่ครับพี่น้องครับผม เอายกเดี๋ยวอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด เอาครับเอาครับยกขึ้นไหมยกขึ้นไหมยกขึ้นไหมครับยกขึ้นไหมครับเอา ยกไม่ขึ้น ดุดดาวยกไม่ขึ้นแล้วครับดุดดาวยกไม่ขึ้น อุ้ยมุงพังอีกแล้วพี่น้องมุงผมพังอีกแล้ว หลังนี้นี่กิโลกว่าเลยนะครับ ดู โอ้ยพูดไหม ปลาแดกคือเขาดีแท้เหยื่อปลาแดกนี่นะพูดไหม ดูอีกหลังหนึ่งครับผม ดูใกล้ๆครับผม นี่ครับ เฮ้ยพี่น้องนี่ พูด ถือว่าโอเคนะครับนี่หลังที่สองนี่ โอเคอยู่ฟังกุ้งอยู่ฟังพี่พูด นี่ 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 อู้ โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่นี่ ถือว่าโอเคเลยกุ้งตัวงามพร้อมนี่ครับผมจุกๆเลย ถือว่าใส่ได้โอ้นี่แหละครับผมนี่พี่น้องมันกอดเหยื่อมันก็ทะลุเสาพี่น้องถ้าใส่ห้ำนี่ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับนี่เป็นเนื้องานที่ได้
ปูกับตัวงาม
จาก เทคนิคการดักแบบหน้าดินซึ่งตาแจ็คใช้งานแบบนี้ค่อนข้างบ่อยสำหรับกุ้งฝอยแล้วก็มีสำหรับการดักปลาซิวบ้างเป็นเล็กน้อย ก็ได้ผลอยู่พอสมควรเนื่องจากการดักกุ้งฝอยเทคนิคนี้ก็คือข้อดีก็คือกุ้งฝอยเวลาเขาเข้าไปแล้วเขาจะอยู่ที่ในตัวมุ้งนานเพราะว่ากุ้งฝอยเป็น อีกหนึ่งที่ไม่ชอบอากาศร้อนๆนั่นเองครับเพราะว่าพื้นน้ำพื้นดินน้ำส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ซึ่งมีอุณหภูมิที่เย็นที่สุด ของหมายนั่นเองครับเขาจะอยู่ที่ ก้นมุ้งนี่ค่อนข้างนานอย่างที่เราเห็นเนื้องานที่ได้จากการดักแบบวิธีนี้นะครับส่วน อีก การไล่ระดับต่อไปเดี๋ยวจะมาพูดกับ วิธีการเหล่านี้ใน EP ถัดไป วันนี้ ใครที่มีหมายเด็ดใครที่มีหมายตัวเยอะๆอยากเข้าหมายแล้วไม่พลาดโอกาส ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู เช่นหมายเขื่อนหมายบ่อที่น้ำไม่เคยขาดไม่เคยแห้งนี้จะมีตัวค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับกุ้งฝอย ลองไปดูขอให้ทุกคนหมานๆนะครับ เจอกันใหม่อีกที การ เดี๋ยวการไล่ระดับต่อไปของก้อนเหยื่อเดี๋ยวจะมาอธิบายใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscriber ขอบคุณอย่างสูงสวัสดีครับ